สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ <coughs> เข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่คนโสด พิจิกโสดนะคะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ Ace of Swords Queen of Wands สนุกสนานอยู่กับการทำงานนะคะ มีคนเข้ามานะ แต่ในใจคุณรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข หรือบางคนเข้ามาทำให้คุณจะต้องคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ คนคนเนี้ยธาตุไฟนะคะเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ทีนี้คนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาเหลือเกิน หรือว่าแบบมีอิทธิพลต่อความรู้สึกต่อใจของคุณนะคะ คนคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไง ธาตุลม ธาตุไฟ Queen of Swords หกไม้เท้า สองไม้เท้า Devil อืม คนคนนี้มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงซ้อน รักซ้อนบุคคลที่สาม หรือความสัมพันธ์ที่มีเกี่ยวกับความลุ่มหลง ความโกหก ผลประโยชน์บางอย่างมาเกี่ยวข้องนะคะ หลายๆคนที่อยู่ในสต็อกของเขาเนี่ย จะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ โลกออนไลน์ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เขาชอบเล่นเกมอ่ะ คือเขาอะชอบเล่นเกมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักคุยคนนั้นคนนี้แล้วก็สับรางสนุกสนานประมาณนี้นะคะ ธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นสำหรับเขาหรือจะเป็นตัวเขาเองในหนึ่งในนี้นะคะ กุมเมถุนหรือตุลเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไปนะ คนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาจะอะไรยังไงกับคุณนะคะ รู้สึกยังไง สองดาบเดท โอ้โห แฮงแมนน่าจะเป็นคนที่จบไปแล้วนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้ แล้วมีบางอย่างที่อาจจะต้องแบบตัดสินใจจบกัน แต่มันก็ยังมีบางอย่างเหมือนกันที่ยังคลุมเครือ ยังมีบางอย่างที่มันยังติดค้างในใจสำหรับคุณนะคะ สำหรับตัวเขาเองเขามองว่าจบนะ แต่เขาก็ ดูภายนอกคือภายในของเขาอะค่ะ มันก็มีบางอย่างที่ก็ยังคิดเกี่ยวกับคุณ แต่ถามว่าคนคนนี้จะกลับไปไหม ไม่น่าจะกลับนะคะ เขาเล่นลิ้นเก่งนะคะ เล่นลิ้นในที่นี้คือคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการสื่อสารน่ะนะคะ เราจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารร่วมด้วยระหว่างคุณกับเขา อืม เขามองว่าถ้ามันจบไปแล้วก็คือต่างคนต่างเดินในในในทางของตัวเองที่เลือก มันก็น่าจะแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ส่วนฝั่งคุณ คิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ King of Swords เย็นชานะคะ เย็นชา ไม่อยากจะสนใจแต่ก็ยังส่อง ไม่อยากจะสนใจแต่ก็ยังส่องยังสืบ เพราะในใจก็ยังรู้สึกดีๆกับเขา เขาคนนี้อยู่นะคะ แล้วในใจของเขาล่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาแปดดาบ Nine of Cups สี่ถ้วย อืม คนคนนี้นะคะ เขาอีโก้ก็ค่อนข้างจะเยอะพอๆกับเรา แต่จะเยอะกว่าด้วยซ้ำ เขามองว่าเขาอยากจะแบบเหมือนต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างไป แต่ในใจเขาก็มีบางมุมที่รู้สึกว่าอยากจะลองหยอดดู หรืออยากจะลองลองเชิงคุณ แต่กลัวว่าคุณน่ะอาจจะไม่ตามเกมเขานะคะ หรืออาจจะไม่เล่นด้วยกับเกมของเขาหรือเรื่องนี้เกี่ยวกับเขานั่นเอง ลูกเล่นเยอะมากนะคะ ต่อไปบทสรุป <coughs> แปดไม้เท้านะคะ มีคนเข้ามานะ มากกว่าหนึ่งคน แต่สิ่งที่เป็นอยู่คือปัญหาเก่าปัญหาเดิมมันยังแก้ไม่หมด แล้วเรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจเราเป็นกังวลเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะ แต่ไพ่ก็บอกอีกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ หรือปรับจูนตัวเองให้เข้าใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน อย่าพยายามจมปักนะ เพราะว่าเรื่องคนคนนี้จะทำให้คุณทุกข์ใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านจากคนนั้นคนนี้เอาเรื่องของเขามาพูดนะคะ ให้เราฟังนั่นเอง เซมซีนะ ไปต่อไม่ไหว หน่วง ผิด ผิดไปแล้วนะคะ Engagement love yourself first นะคะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่สามารถ commitment กับคุณได้นะ แต่ในเวลาเนี้ย อาจจะยังไม่เจอคนคนนั้น ไพ่บอกว่าให้เราหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อหรือถดถอยในเรื่องราวความรัก ขอให้มองมุมบวกในเรื่องราวความรักไว้ อาจจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ พาร์ทคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักของคุณ ไพ่ฝั่งคุณนะ Temperance นะคะ เจ็ดไม้เท้า รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ กำแพงบางๆกั้นอยู่ของความรู้สึกไม่พอใจบางอย่างในอดีต หรืออาจจะเป็นในเรื่องของปัจจุบันที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ จะต้องมีการสื่อสารหรือพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจ ปรับในเรื่องของสถานการณ์ให้มันโอเคมากขึ้น แต่คุณรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ค่อยเข้าใจคุณน่ะ พอคุยไปแล้วสื่อสารไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราต้องพยายามเข้าใจในตัวเขามากกว่าที่เขาจะต้องพยายามเข้าใจในตัวเรา ต่อไปนะคะ ฝั่งคนรักของคุณนะ สถานการณ์เป็นยังไง Lovers เขาต้องการให้เราเนี่ยมีความอ่อนหวานนุ่มนวลเอาใจเขาให้มากขึ้น ความอ่อนหวานไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็อ่อนหวานนุ่มนวลอ่อนโยนได้เหมือนกันนะคะ สิบไม้เท้า เขารู้สึกว่า เขาอะแบกภาระแบกความต้องการของคุณ แบกความเข้าใจของคุณ หรืออะไรแล้วแล้วแต่เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไว้คนเดียว ทั้งๆที่ในขณะเดียวกันคุณรู้สึกว่าคนคนนี้หรือคนรักของคุณนะคะ ไม่ค่อยที่จะ ทำความเข้าใจในความต้องการหรือสิ่งที่คุณสื่อสารกับเขา และในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าเขาแบกรับทุกอย่างไว้กับตัวเอง นะคะ ต่างคนต่างรู้สึกว่าต่างคนต่างแบก นะคะ เขาก็แบกเราก็แบก นะคะ เราคิดว่าเขาไม่เข้าใจละ เขาก็คิดว่าเราไม่เข้าใจเหมือนกัน นะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงล่ะ ความรู้สึกลึกๆข้างในนะคะ The Sun เหมือน เหมือนสิ่งที่เขาแบกไว้อะ เขาอยากจะวางมันลง เขาอยากจะปลดล็อกปลดปล่อย แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารบางอย่างออกมาได้ด้วยอีโก้ของเขาเองหรือคำพูดนะคะ อืม ทั้งๆที่เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับเรามากๆ แต่มันก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ อืม อีโก้ของเขา ฝั่งคุณล่ะคะ หกไม้เท้า เราก็อยากจะเอาชนะเขา เราก็อยากให้เขาเนี่ยนะ ยอมเราบ้าง คือถามว่าจะให้เขายอมเราเนี่ยมองเลยนะว่ายากนะคะ จะต้องเป็นฝั่งเรานะ ที่จะต้องเป็นฝ่ายยอมนะคะ ไม่ใช่ยอมแพ้นะ แต่เป็นการ ยอมหรืออารุอารมณ์อร่วย เออ อารมณ์อร่วยแหละเนาะ อืม ในความสัมพันธ์หรือต่อเขา นะคะ เดวิล สิบดาบ เดอะมูน แต่คุณก็รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูก ต่อให้เจ็บปวดผิดหวังกับเขาแค่ไหน คุณก็ตัดกับเขาไม่ได้ โดยที่หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ เจ็ดถ้วย แปดไม้เท้าเขามองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องแบก แต่เป็นเรื่องของการงานโน่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยในความคิดของเขา มันพุ่งเข้ามาทีเดียว อาจจะเป็นปัญหาหรือ เอ่อ หน้าที่ต่างๆ มันมีแบบเยอะมากๆที่เขาจะต้องแบกรับ และเขาต้องการให้คุณเนี่ยเข้าใจเขา อืม นะคะ อยากให้ทุกอย่างมันสมดุลกว่านี้ เพราะเขาต้องแบกรับหลายๆอย่าง นั่นแหละ แค่นั้นเองนะคะ แค่นั้น ต่อไปสรุป ห้าดาบนะคะ อืม ความโรแมนติก ความหวานในความสัมพันธ์เนี่ยห่างหายไปค่อนข้างเยอะ แล้วเฟดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ เขาต้องการ เราไม่ต้องการ เราต้องการ เขาไม่ต้องการ สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ หนึ่งถ้วย อ่า หนึ่งเหรียญนะ ห้าเหรียญ The Fool มันขาดความรักอะ ขาดความโรแมนติก ขาดความใส่ใจเอาใจใส่นะคะ แล้วเกิดความเหงาเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ สืบเก่ง แอบส่องแอบดูนะคะ ต่อไปหวั่นไหว แล้วก็ คืนดีกันนะ Express your love นะคะ คือการแสดงออกนะคะ การแสดงออกเนี่ย ความรักออกไป นะคะ ทั้งคุณทั้งเขาเลย เพราะมันขาดทั้งคู่นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักยังไง เขาก็คู่ควรที่จะได้รับความรักอย่างนั้น คุณต้องการความรักแบบไหนจากเขา ก็ให้เขาไปแบบนั้นนั่นเองนะคะ โอเค พาร์ทคนมีคู่พิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งคุณนะแปดดาบนะคะ เจ็ดเหรียญ สอง ดาบ Ace of Cups แล้วก็ Devil นะคะ ความสัมพันธ์ที่ อืม ค่อนข้างกดดันในเรื่องของการตัดสินใจ เพราะเราเนี่ยมีในส่วนของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน มีทั้งคนปัจจุบันที่มีอยู่ แล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะ แต่เลือกใครไม่ได้ตัดใครไม่ได้ มันรู้สึกสับสนไปหมดเลยนะ สับสน ชอบนะ ชอบหลายๆคน ปวดหัวจริงๆเลยกับเสียงท่อเนี่ย คือชอบหลายๆคน ที่เข้ามาหรือคนคุยที่มีอยู่ มันรู้สึกดีหมดเลย จนเลือกไม่ได้นะคะ เลือกไม่ได้ว่าจะเลือกใคร ต่อไปขอคนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไง Emperor ธาตุดินนะคะ หกถ้วย จะทะเลาะ มีเรื่องทะเลาะกับ คุณหรือกับ คนคุยของเขาก็ว่ากันไปอีกทีนะคะ แต่ก็ได้กลับมาคืนดีมาคุยมาปรับความเข้าใจหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เขารู้สึกว่าช่วงนี้ความรักของเขานะคะ ค่อนข้างจะหดหู่ ไม่ค่อยที่จะได้รับความใส่ใจสนใจจากคนคุยของเขาเท่าไหร่ทีนี้ คนคนนั้นอาจจะเป็นเราก็ได้นะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ห้าดาบนะคะ อืม เขารู้สึกว่าคุณห่างห่างกับเขาไปจังเลยนะคะ คุณไม่ค่อยสนใจเขาเลย มันห่างห่าง มันหายหาย เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาอยากอยากจะคุยกับคุณด้วย แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเริ่มยังไงดี หรือเขาเริ่มไปแล้วแต่คุณไม่ค่อยสนใจข้อความของเขาเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจ หรือไม่ค่อยที่จะแบบ ใส่ใจในความรู้สึกของเขาเท่าไหร่ น้อยใจอะนะ อืม ฝั่งคุณคิดยังไงกับเขา หกดาบ อืม คุณชอบเขานะ แต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นนะ ยิ่งมีคนใหม่ๆเข้ามา ยิ่งมีตัวเลือกอื่นที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาก็หดลงไปเรื่อยๆ เยอะเลยนะคะ จะไม่ได้เด่นมากขนาดนั้น แต่ก็ยังอยากจะเก็บเขาไว้อยู่ เพราะเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี หรือคุยกันแล้ว ในบางโมเมนต์นะ ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการใครบางคนที่เข้าใจในเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะเข้าใจคุณในเรื่องเรื่องนี้มากกว่าคนอื่นๆที่ ที่เป็นตัวเลือกอะค่ะ อืม เรารู้สึกว่า มัน มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่อยากตัดนะ อืม สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ Judgment เขาว่าอยากจะหลุดพ้นจากคุณนะ อืม แต่เขาทำไม่ได้ นะคะ เขาเหมือนถูกมัดไว้ ถูก ถูกมัดไว้ ถูกแบบว่า กำหนดไว้ว่าแบบ จะต้องอยู่ตรงเนี้ย แต่เขาว่าแทบจะไม่ไหวแล้วนะ แต่เขาก็ต้องยังอยู่ นึกออกไหม เหมือนถูกกักเอาไว้อะ ถูกกักนะคะ กักไว้ จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็ จะยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะ บทสรุป King of Pentacles นะคะ Chariot อืม จะได้เจอคนใหม่ๆอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้สับรางค่อนข้างเก่ง แต่ก็เลือกใครตัดสินใจตัดใครไปก็ไม่ได้เหมือนกัน ระวังในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ เซมซี ขอโทษจริงๆ ขอใจเธอได้ไหมล่ะ ฉันไปเอาความขอโทษอะ ฉันขอใจเธอได้ไหมล่ะ ผิดไปแล้วนะคะ Getting to know each other นะคะ Soulmate แล้วก็ You deserve love อืม คุณคู่ควรกับความรักที่ดี เนื้อคู่ เนื้อคู่ โอเค ในที่นี้น่าจะมีคนที่ค่อนข้างพิเศษอยู่หนึ่งคนแล้วแหละนะคะ แต่คุณจะต้องรู้จักเขาให้มากกว่านี้ หรือทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ แล้วคุณจะเห็นแสงสว่างของคำว่าคู่ของคุณหรือความรักดีๆอยู่ในนั้นหนึ่งคนนะคะ โอเค คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ